ตาสุนทรนั้นเป็นคนที่จังหวัดพิษณุโลก เมื่อสมัยหนุ่มๆประมาณสี่สิบปีที่แล้ว มักจะเดินทางไปหาพี่สาวซึ่งอยู่หมู่บ้านของพี่เขย ซึ่งหมู่บ้านปางแกนั้นอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูคาจังหวัดน่าน เพื่อไปช่วยพี่สาวกับพี่เขยทำไร่อยู่ที่นั่นเกือบเกือบครึ่งปี มักจะไปอยู่แบบนั้นเป็นประจำตั้งแต่วัยรุ่น เพราะที่บ้านพิษณุโลกนั้นมีพี่ๆช่วยงานพ่อแม่อยู่แล้วถึงสามคน ที่มีครอบครัวอยู่บ้านเดียวกัน ส่วนทิดทรในเวลานั้น มีความคุ้นเคยกับคนในหมู่บ้านของพี่เขยเป็นอย่างดี และมีเพื่อนฝูงที่เป็นพี่ๆน้องๆของพี่เขยที่สนิทกันทุกคน วันไหนว่างๆ ก็มักจะชวนกันเข้าไปหายิงสัตว์ในป่ามาทำกินกันเป็นประจำ ในปีนั้นหลังจากที่คัดเลือกทหารและจับได้ใบดำเสร็จเรียบร้อย ก็เดินทางไปหาพี่สาวเหมือนอย่างเช่นทุกๆปี ไปถึงทางพี่สาวกับพี่เขยก็กำลังเก็บเกี่ยวข้าวโพดกันอยู่พอดี หลังจากที่ช่วยกันหักข้าวโพดอยู่ห้าวันจนเสร็จ พี่ๆน้องๆของพี่เขยก็ชวนกันเข้าไปดักยิงสัตว์ในป่า ซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนั้นชาวบ้านในสมัยนั้นก็ล่าสัตว์กันเป็นปกติ ทิดทรก็ตามไปกับเขาด้วยเหมือนกัน หลังจากที่เคยเข้าป่าไปแล้วหลายครั้งแต่ในการเข้าป่าไปในครั้งนี้ ทุกคนต้องการที่จะเข้าไปค้างในป่าด้วยเพราะอยากจะเข้าไปให้ลึกมากกว่าทุกๆครั้ง อาจจะได้พบเจอเข้ากับสัตว์ใหญ่ๆบ้างเพราะถูกชาวบ้านเข้าไปล่าจนสัตว์นั้นหนีล่นเข้าไปอยู่ในป่าลึกกันหมด คนที่เป็นผู้ใหญ่ที่สุดในกลุ่มก็เป็นพี่คนโตของพี่เขย ทุกคนจะเรียกแกว่าทิดใหญ่ตามชื่อของแก ตอนนั้นอายุอยู่ที่สักสี่สิบปีได้ จนลูกๆของแกอายุก็ไล่เลี่ยกันกับทิดทรซึ่งคนโตก็อยู่ในกลุ่มที่ไปด้วยกันหกคนนั่นด้วย อีกสามคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน พูดถึงเรื่องการเข้าป่าล่าสัตว์นั้นเป็นเรื่องสนุกสนานของพวกหนุ่มๆแต่กับทิดใหญ่แกจะเฉยๆเพราะล่าสัตว์มานานมากแล้ว คิดแค่ว่าเพียงเพื่อจะนำสัตว์ที่ล่าได้มาเป็นเสบียงอาหารเท่านั้น สมัยก่อนไม่มีตลาด ป่านั้นก็เปรียบเป็นเสมือนตลาดของชาวป่าชาวเขา ที่มีทั้งผักและเนื้อสัตว์ให้เข้าไปเก็บหา เอามากินมาใช้กันได้ฟรีๆไม่โลภไม่มากเพียงแค่เก็บหาไว้พอกิน หมดก็ไปหาเอาใหม่ได้สดๆจากป่า ทำให้ทิดทรชอบชีวิตของคนในหมู่บ้านนี้มาก เพราะที่บ้านพิษณุโลกนั้นมีแต่ผืนนาโล่งโจ้งไปสุดลูกหูลูกตา ไม่มีป่าให้เห็นเพราะว่าเป็นแถบพื้นที่ราบ จะหากินได้ก็มีแค่ห้วยหนองคลองบึงเล็กๆที่ปลายนาที่มีปลาอยู่บ้างในช่วงทำนาล่วงเลยไปแล้วก็จะแห้งขอดไม่มีอะไรหากิน ทั้งหกคนช่วยกันหิ้วสะพายเครื่องมือดักสัตว์และของจำเป็นในการสร้างที่พักอาจจะถึงสองคืนหรือสามคืน มีเพียงปืนแค่กระบอกเดียวของทิดใหญ่เท่านั้น ส่วนคนอื่นๆจะใช้เพียงแค่หน้าไม้เป็นอาวุธหลักๆในการล่าสัตว์ เพราะส่วนมากจะล่าแค่สัตว์เล็กๆเท่านั้น ทิดทอนก็ได้หน้าไม้ของพี่เขยติดตัวไปด้วย แต่ก็ไม่เคยยิงสัตว์ถูกแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่เคยเข้าป่ามา เดินเท้าออกจากหมู่บ้านไปไกลกว่าสิบกิโลเห็นจะได้ ก็จะเห็นเป็นสันเขาป่ารกหนาทึบ ไม่มีร่องรอยว่าเคยมีใครเข้าไปน่าจะนานมากแล้ว ช่วงเวลาขนาดนั้นประมาณบ่ายสามกว่าๆที่ใช้เวลาเดินเท้าลำบากไม่ใช่น้อย ยังไม่ทันที่จะหาจุดที่พักได้เหมาะๆสายตาของทิดใหญ่ ก็เหลือบไปเห็นแคร่ไม้ที่อยู่บนต้นไม้ ดูดีๆน่าจะเป็นนั่งห้างของพรานที่ทำทิ้งไว้นานแล้ว แสดงว่าเคยมีพรานเข้ามายิงสัตว์อยู่บริเวณนี้ แต่คงจะนานมากแล้วเพราะสภาพไม้นั้นเริ่มผุจนไม้บางอันนั้นห้อยลงมา ทิดใหญ่เลยคิดว่าต้องหาที่พักเหมือนกับนั่งห้างนั่น เพราะเท่าที่ดูจากวิธีการล่าสัตว์ของพรานที่เคยเข้ามา คงจะมีสัตว์ใหญ่หากินอยู่แถบนี้ ซึ่งอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ หากว่าสัตว์เข้ามาถึงตัว ถ้าทำที่พักอยู่ด้านล่าง แม้จะไม่มีประสบการณ์การล่าสัตว์ใหญ่ๆมามากนักแต่ก็พอจะรู้บ้างถึงอันตรายจากสัตว์พวกนั้น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ตามหากว่ามีภัยเข้ามาใกล้ตัว มันจะพุ่งเข้าทำร้ายทันที หลังจากที่ทิดใหญ่บอกก็พากันหาตัดลำไม้เล็กๆขึ้นไปทำนั่งห้างอยู่บนต้นไม้ อยู่ถัดออกจากต้นไม้ที่มีนั่งห้างเก่านั่นไปนิดหน่อยที่อยู่ใกล้ๆกันสองต้น กว่าจะแล้วเสร็จก็เกือบจะค่ำเพราะไม่ชำนาญในการมัดห้างมากนัก แต่ก็ทำได้อย่างแน่นหนาทั้งสองห้าง และใหญ่ขนาดที่ว่าผลัดเปลี่ยนกันนอนได้ถึงสองคน พักกินข้าวกินปลากันก็ค่ำพอดี ทิดใหญ่นั้นอยู่กับลูกชายของแกกับญาติอีกคน แกสั่งให้ทิดทอนกับญาติอีกสองคนนั้นไม่ต้องยิงสัตว์ป่าหากว่ามันโผล่ออกมา เพราะเกรงว่าหน้าไม้อาจจะพลาดและยิงสัตว์ไม่ตายได้ แกจะเป็นคนเอาปืนยิงเอง ตกค่ำแทนที่จะมีเสียงสัตว์เสียงแมลงกรีดร้อง กับเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงใดๆเกิดขึ้น ผิดปกติจากป่าทั่วๆไป เหมือนกับว่าแค่คืนแรกก็จะเจอดีเข้าแล้ว เพราะหลังจากที่เงียบตั้งแต่เริ่มมืดจนเกือบสองทุ่ม ก็มีเสียงแปลกๆดังแว่วเข้ามา คล้ายกับว่ามีเสียงของคนร้องขอความช่วยเหลือ เสียงนั้นเหมือนกับว่าอยู่ใกล้แต่ว่าแผ่วเบามาก หาที่มาของเสียงก็ไม่พบ ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกว่าขนลุกแบบบอกไม่ถูก เพราะเมื่อเงียหูฟังดูดีๆฟังยังไงก็เหมือนกับเสียงคน ไม่น่าจะเป็นเสียงของอย่างอื่นไปได้ สัตว์ป่าก็ไม่เห็นว่าจะมีแม้แต่ตัวเดียวอย่างที่คิดไว้ แต่ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมด คือเสียงของฝีเท้าที่เหยียบย่ำเหมือนเดินวนไปวนมารอบๆพร้อมกับเสียงแว่วๆนั่นด้วย พอเอาไฟฉายส่องหาจนทั่วก็ไม่พบว่ามีอะไร ทุกคนมองหน้ากันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยจะดี ไม่ใช่สัตว์แต่กลับคิดไปถึงว่าอาจจะเป็นผีป่าผีดงเอาโน่น ความกลัวผีเริ่มผุดเข้ามาในสมอง เสียงฝีเท้าก็ยังคงดังแกลกแกลกแกลกไม่หยุดแต่หาตัวไม่เจอ ทิดใหญ่แกไม่ได้รู้สึกอะไรเหมือนกับพวกน้องๆ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรแม้แต่อย่างเดียว ปล่อยให้นั่งมองตากันเลิกหลักเลิกหลักอยู่แบบนั้นเอง จนเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงเสียงที่ได้ยินดังชัดเจนขึ้น ทั้งเสียงฝีเท้าและเสียงร้องขอความช่วยเหลือ สุดท้ายแล้วก็มีบางอย่างโผล่ออกมาจากความมืด มันเป็นร่างของเสือลายพาดกร แต่ที่ขัดแย้งกันนั่นมันก็คือเสียงเสียงที่เสือร้องออกมานั่นมันเป็นเสียงของคน เสียงของผู้ชายร้องขอความช่วยเหลือ เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่ได้กลัวเสือแต่ว่ากลัวจะเป็นผีเสือมากกว่า หรือไม่ก็เป็นเสือผีหรืออาจจะเป็นเสือสมิงอย่างที่เคยได้ยินมา รู้เพียงแค่ทิดใหญ่คนเดียวเท่านั้นแต่น้องๆไม่ได้เคยรู้มาก่อน แสงไฟฉายที่ส่องลงไปกระทบกับดวงตาที่แดงฉาน และปากที่ขยับร้องส่งเสียงให้ช่วยตลอดเวลา จู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้นจนพากันสะดุ้ง ปัง กระสุนพุ่งเข้าเจาะที่ใบหน้าของเสือตัวนั้นล้มทั้งยืน ร่างเสือที่เห็น มันกลับกลายเป็นร่างของชายวัยชราประมาณสักหกสิบกว่า ลักษณะคล้ายกับว่าจะเป็นพรานล่าสัตว์เพราะเห็นว่ามีย่ามสะพายอยู่ด้วย ทิดทอนกับอีกห้าคนนั้นพากันร้องเสียงหลงเพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ทิดใหญ่แกเตรียมจะยิงไปที่ร่างของชายแก่นั่นอีก ที่กำลังคลานเข้ามาใกล้นั่งห้าง เลือดอาบใบหน้า ปัง กระสุนปืนพุ่งออกไปเข้าที่หน้าของชายแก่นั่นอย่างแม่นยำ แต่ครั้งนี้มันพุ่งทะลุออกทางด้านหลังสมองปนกับเลือดสดๆกระจายออก นอนดิ้นพล่านและแน่นิ่งไปในที่สุดแต่ที่แปลกใจหนักเข้าไปอีกก็คือร่างนั้น กลับค่อยๆยุบลงคล้ายกับซากแห้งๆของคนตาย ส่งกลิ่นเหม็นโชยมาจนหน้าสะอิดสะเอียน แล้วก็จางหายไปเหลือแต่กองกระดูกเรี่ยราดอยู่ ซึ่งเมื่อช่วงเย็นไม่มีใครสังเกตเห็นแม้แต่คนเดียว คืนนั้นไม่ได้สัตว์แม้แต่ตัวเดียวอย่างที่คิด พอฟ้าสาง ก็เลยพากันรีบปีนลงจากนั่งห้างแล้วรีบเดินเท้าออกจากป่านั่นทันที มาหายิงสัตว์เล็กๆอยู่ตามชายป่าใกล้หมู่บ้านเหมือนเดิม ไม่เข้าไปในป่าลึกนั่นอีก สิ่งที่เห็นเมื่อคืนคงจะเป็นพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ อาจจะลงมาจากนั่งห้างแล้วถูกเสือนั่นฆ่าตาย แต่ว่าทำไมถึงลงมาให้เสือกินก็คงไม่ต่างกับที่เคยได้ยินมา เสือนั่นก็คงจะเป็นเสือสมิงนั่นเอง หลังๆมาทิดทอนไปที่บ้านพี่เขย เวลาเข้าไปล่าสัตว์ในป่าก็ไม่เคยพากันเข้าไปในป่าลึกอีกเลย พรานดาวนั้นเป็นพรานหนุ่มวัยสามสิบกว่า ที่มีถิ่นฐานที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่สุดปลายลำน้ำยวมติดกับอุทยานสาละวิน อาชีพหลักของพรานดาวและชาวบ้านที่นั่น ที่มีอยู่เพียงแค่ยี่สิบหลังคาเรือน ก็คือล่าสัตว์ป่าในพื้นที่ใกล้ลำน้ำสาละวินและลำน้ำยวม ที่มีสัตว์อาศัยลำน้ำทั้งสอง เป็นแหล่งดำรงชีวิตไม่ต่างกับชาวบ้าน ชาวบ้านคนอื่นๆจะล่าก็เพียงเพื่อเอาเนื้อสัตว์พวกนั้นมาเป็นอาหาร แต่กับพรานดาวนั้นคิดที่จะล่าสัตว์พวกนั้นเพื่อการค้า เพราะเคยมีโอกาสได้เข้าไปทำงานในตัวจังหวัดอยู่หลายปี ได้รู้ได้เห็นว่าคนในเมืองนั้นมีความนิยมชมชอบของป่าเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นของสะสมจำพวกเขี้ยวงาหรือว่าอาหารป่าจำพวกเนื้อเก้งกวางที่มีรสชาติดี ซื้อขายกันในราคาแพงๆแพงแค่ไหนก็มีกำลังซื้อโดยเฉพาะตามร้านอาหารป่าที่เริ่มเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางในสมัยนั้น และทุกวันนี้ก็ยังหากินยากมากขึ้นเพราะกลายเป็นสัตว์ที่ต้องห้ามไป ส่วนของสะสมที่เป็นที่นิยมในสมัยนั้นมากก็คือ หนังเสือโคร่ง ที่นิยมนำไปประดับบารมีติดข้างฝาบ้านของผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน และบางส่วนก็นำเอาหนังเสือไปทำเป็นเครื่องรางของขลัง ของเกจิอาจารย์หลายๆสำนักที่โด่งดังในสมัยนั้น การได้รู้ได้เห็นของพรานดาวในครั้งนั้น ทำให้สบโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้น เพราะแม้จะทำงานแทบจะไม่มีวันหยุด รายได้ก็แทบจะไม่พอกับการดำรงชีวิต ทั้งของตัวพรานดาวเองที่ต้องใช้จ่ายขณะที่อยู่ในเมือง และซื้อข้าวของเครื่องใช้จำเป็นส่งไปให้พ่อกับแม่และญาติพี่น้องในหมู่บ้าน เลยได้ใช้เวลาว่างๆจากการงานเข้าไปหาข้อมูลและสร้างความคุ้นเคยกับพวกพ่อค้าหลายๆคน เพื่อสะดวกในการที่จะหาของป่าส่งมาให้ในภายภาคหน้า ในราคาที่ต่ำกว่าเจ้าอื่นๆเพื่อพ่อค้าพวกนั้นจะได้หันมาสั่งของจากตนมากขึ้น ช่วงที่ชาวบ้านเข้าไปล่าสัตว์ล้ำเข้าไปในป่าลึก ก็เคยพบเจอกับเสือมาแล้วหลายครั้งหลายหน แต่เสือไม่ได้เป็นที่ต้องการของพรานในหมู่บ้าน ที่ต้องการล่าสัตว์เพียงแค่นำเนื้อมากิน เสือที่ว่านั่นเลยกลายเป็นเป้าหมายที่ต้องการของพรานดาวในที่สุด ที่จะนำเอาหนังเสือนั่นไปขายในตัวเมือง หากว่าล่าได้ เลยได้ไปขอความช่วยเหลือจากพรานในหมู่บ้านคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพรานอาวุโสที่ชาวบ้านทุกๆคนให้ความนับถือเป็นอย่างมาก เพราะต่างก็เรียนรู้การล่าสัตว์หลายๆอย่างมาจากแกนั่นเอง หรือเรียกได้ว่าเป็นครูพรานของชาวบ้านในหมู่บ้านนั่นเอง หรือชื่อที่ชาวบ้านนั้นเรียกกันว่าพรานยม แกก็เป็นหนึ่งในพรานที่เคยไปพบเจอกับเสือตัวนั้นมาแล้ว แต่ไม่ได้มีความต้องการที่จะล่าเสือนั่นตั้งแต่แรก ที่พรานดาวไปขอให้แกช่วยก็เพราะครั้งนี้ อยากรู้เรื่องการล่าเสือและต้องการที่จะนำเงินมาซื้อข้าวของเครื่องใช้จำเป็นในหมู่บ้าน เพราะที่หมู่บ้านแห่งนั้น ชาวบ้านยังขาดแคลนข้าวของหลายๆอย่างเมื่อจำเป็น โดยเฉพาะพวกหยูกยารักษาโรคที่สมุนไพรหลายอย่างในป่าไม่สามารถที่จะรักษาได้ให้ทันท่วงที พรานยมแกจึงยอมพาเข้าไปล่าเสือตัวนั้น หลังจากที่พากันจัดเตรียมข้าวห่ออาวุธปืนพร้อมกระสุน เสร็จเรียบร้อยก็รีบเดินทางกันในช่วงสายๆ เพราะเข้าป่าไปเพียงแค่เจ็ดกิโลกว่าๆก็จะถึงที่หมาย ซึ่งที่หมายที่ว่านั่นก็เป็นลานโล่งบนเนินหิน ที่ไม่ใหญ่มากนัก เนื้อที่ไม่ถึงไร่ ถัดลงไปก็จะเป็นไหล่เขาฝั่งลำน้ำสาละวิน ที่ห่างออกไปเพียงแค่กิโลกว่าๆมองเห็นได้จากเนินที่ว่านั่น ในขณะที่ไปถึงช่วงก็ประมาณสักบ่ายสาม เพราะไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมาย เพราะเสือนั่นพรานยมแกบอกว่ามันจะออกมาหากินในช่วงกลางคืน โดยผ่านที่เนินแห่งนี้ลงมาจากเขาไปที่ลำน้ำนั่น ระหว่างที่พากันมองหาต้นไม้สูงๆเพื่อจะมัดห้าง ทั้งสองก็ไปพบเข้ากับซากกวางขนาดใหญ่ ที่ถูกกัดแทะไปเพียงแค่บางส่วน และยังไม่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าอะไรมากมาย คาดว่าคงจะถูกลากมากินบนเนินแห่งนี้เมื่อคืนที่ผ่านมา นับว่าเป็นความโชคดีที่ไม่ต้องเสี่ยง ว่าเสือจะลงมาหรือไม่ลงมาจากเขา ตามสัญชาตญาณแล้ว มันจะต้องกลับมากินเหยื่อของมันอีกจนกว่าจะหมด และหวงเหยื่อจนถึงขั้นดุร้ายมาก หากมีผู้บุกรุกหรือเข้าไปวุ่นวายกับเหยื่อของมัน ครั้งนี้ไม่แน่ว่ามันอาจจะออกมากินเหยื่อก่อนที่จะค่ำ เลยต้องรีบทำนั่งห้างกันให้เสร็จซะก่อน ระหว่างที่กำลังช่วยกันมัดห้างอยู่บนต้นไม้ใหญ่ ที่อยู่ไม่ไกลจากซากกวางนั่นมากนัก สายตาของพรานดาวก็เหลือบไปเห็นคนเดินอยู่ไกลๆผ่านลงไปทางลำน้ำด้านล่าง แต่ก็ไม่ได้บอกกับพรานยมเพราะคิดว่าคงจะเป็นพรานที่เข้ามาล่าสัตว์เช่นกัน คนที่เดินผ่านไปก็ยังหันขึ้นมามองบนนั่งห้าง ที่พรานทั้งสองช่วยกันมัดห้างอยู่ ก่อนที่จะเดินหายลับไป จนทำห้างได้เสร็จเรียบร้อยชายคนที่ว่านั่นก็แอบย่องเข้ามาตรงซากกวางอีกทำท่าทางลับๆล่อๆเหมือนจะลากเอาซากกวางนั่นไป พรานดาวก็รีบตะโกนส่งเสียงบอกว่าจะทำอะไรกับซากกวางนั่นเพราะเกรงว่าจะไปแตะเอาซากกวางเข้าเสืออาจจะไม่ออกมาให้ล่าอีก พอได้ยินเสียงตะโกนลั่นชายคนที่ว่าก็หันควับขึ้นมามองบนห้างเหมือนอย่างไม่พอใจ แล้วก็เดินงมๆหนีไปอย่างรวดเร็ว จนพรานยมบอกว่าชายคนที่เห็นนั่นน่าจะไม่ใช่คนซะแล้ว พรานดาวก็แปลกใจว่าพรานยมหมายความว่าอะไรที่ว่าไม่ใช่คน ก็เลยซักไซ้จนได้ความว่า ชายคนที่เห็นนั่นพรานยมแกคิดว่าน่าจะไม่ใช่คนก็คือเป็นเสือสมิงเสียมากกว่า ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเสือตัวเดียวกันกับที่จะมาล่า ที่เห็นว่ามาแบบเป็นคนนั่นก็แสดงว่ามันเห็นเราก่อนแล้ว ด้วยความที่เห็นด้วยตาของตนเองชัดๆแบบนั้น พรานดาวก็เลยยังไม่เชื่อที่พรานยมพูดมากสักเท่าไหร่ นั่งพักกินข้าวห่อกันเสร็จก็ค่ำพอดี ระหว่างนั้นชายแปลกหน้านั่นก็แอบย่องเข้ามาที่ซากกวางอีก พรานยมหันไปเห็นก็คว้าปืนขึ้นแล้วก็ยิงทันที ปัง ร่างของชายนั่นหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืน พรานดาวถึงกับร้องลั่น ห้ามพรานยมว่าไปยิงเขาทำไม หันไปเห็นชายคนนั้นบาดเจ็บเลือดอาบก็ลุกพรวดเตรียมจะปีนลงไปช่วย ไม่ฟังคำห้ามปรามจากพรานยม แต่พรานดาวก็รีบปีนลงไปทันที พอเท้าลงไปแตะพื้นเท่านั้น ร่างที่อาบเลือดและเห็นว่าเป็นคนนั่น ก็ลุกพรวดพลาดกระโจนเข้าใส่พรานดาวด้วยความรวดเร็ว ในระยะเพียงแค่ห้าวากว่าๆเท่านั้น แม้ว่าพรานยมจะยิงสวนออกไปแต่ก็ทำได้แค่ให้มันชะงัก แต่ไม่สามารถที่จะหยุดมันได้ ร่างที่เห็นนั่นก็พุ่งกระโจนเข้าใส่พรานดาวอีกครั้ง ทำเอาพรานดาวถึงกับเข่าอ่อนทรุดนั่งลงอยู่ตรงนั้นเอง เพราะร่างที่เห็นนั่นมันเป็นเสือลายพาดกรอย่างที่พรานยมบอก มันเป็นเสือสมิงจริงๆ ปัง กระสุนปืนอีกนัดของพรานยมเจาะเข้าที่หัวของเสือสมิงนั่น พร้อมกับกรงเล็บที่ตะปบลงมาที่ร่างของพรานดาว จนแขนด้านขวานั้นเป็นแผลฉกรรจ์ ร่างเสือสมิงนั่นล้มฟุบขาดใจตายอยู่ข้างๆของพรานดาวนั่นเอง ที่พรานดาวรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเพียงแค่เสี้ยววินาทีเพราะความที่ไม่เชื่อพรานอาวุโส แต่ก็บาดเจ็บหนัก จนต้องรักษาตัวอยู่เกือบเดือน กว่าที่แขนจะกลับมาใช้การได้เหมือนเดิมอีกครั้ง หนังเสือสมิงนั่นก็ขายได้เงินมามากพอสมควร และได้นำเงินที่ได้จากการขายหนังเสือนั่น ไปซื้อข้าวของที่จำเป็นที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน หลังจากวันนั้นมา พรานดาวก็เลิกความคิดที่จะล่าสัตว์ป่าไปเพื่อขาย จะล่าสัตว์ป่าก็เพียงแค่พอกินเท่านั้น และใช้ชีวิตตามวิถีดั้งเดิมของชาวบ้านชาวป่าชาวเขา นานๆทีจะรวบรวมเอาของหายากที่ชาวบ้านหาได้ เข้าไปขายในตัวเมืองสักครั้ง เพื่อนำเงินที่ได้มาซื้อข้าวของให้กับชาวบ้าน เพราะถือว่าเป็นคนที่รู้เรื่องราวของคนในเมืองเป็นอย่างดี จึงได้กลายเป็นเหมือนกับตัวแทนของชาวบ้านที่ติดต่อกับคนเมืองเมื่อมีความจำเป็นต่อมา